วิตองนะครับ เนี่ยรุ่นนี้สี่หมื่นสองนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยก็โซนของผู้หญิงเยอะมากครับดูข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่ทั้งนั้นเลยครับโซนผู้หญิง เอ ซี ดี ซี
ก็มีด้วยเหมือนกัน
นะฮะ พันแปดร้อยบาท
ก็มีแบรนด์
X-Men เท้าสตั๊ดก็มี
โค้ทีเคนี่ชื่อผมพอดีเลยเอาไม่ใช่ชื่อใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่ มัวแล้ว
ทาเคชิอ่ะถ้าผมเดาอ่ะ
เอออันนี้แปดหกศูนย์ วี สอง ครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับคุณเดนครับ
เราไม่กรุงครับนี่วันนี้เรามาที่
เอาไปคุณครับ
Second Street
ครับผม
นี่ด้วยความที่อยากไปญี่ปุ่น
ต้องบอกด้วยว่า Second Street Thailand อ่านี่
Thailand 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 จริงๆมันมีที่มาเลด้วย
อ่า
ที่ญี่ปุ่นเองก็มี
นี่นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วนะดูข้างหลัง
แต่ต้นกำเนิดมันมาจากที่ญี่ปุ่นบ้างลุง
มันตั้งอยู่ที่ไหนนะโรงเรียนที่นี้
อันนี้อยู่ที่บิ๊กซีพระรามสี่นี่
อ่า แต่ไม่ใช่ฝั่งฝั่งซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
และ
ต้องเป็นฝั่งตรงข้ามนะ
เออแล้วเขาบอกว่ามีรับซื้อด้วยนี่วันนี้เราเอาตัวนี้มาเบฟเบฟเบฟ
อ่า อ่า นี
นี่เลย
่
นี่เบฟ
อ่าฮะ
เทป่ะเทป่ะ
อ่า
นี
นี่
เป็นแบบนี้ใส่ตั้งแต่ตอนสมัยมหาลัย
่ ครับ
เก่าจัดเดี๋ยวลองมาดูเผื่อเขารับซื้อเพราะว่าที่เนี่ยมันมีทั้งซื้อทั้งขายถูกป่ะลุง
โอเค ใช่ครับ
มันมีซื้อด้วยแล้วเขาก็รับเทิร์นสินค้าของเราด้วย
อ่า
เราก็จะเอามาลองดูว่าถ้าขายไม่ได้เดี๋ยววางหน้าร้าน
<laughs>
ขายสามร้อย
ซื้อต่อซื้อต่อ
เฮ้ย
<laughs>
แล้วตอนซื้อซื้ออย่างแพงลองมาตีราคาดูว่ามันกี่บาทไป
เออ โอเค ไป
ลุยกันเลย
ไปดูกัน
Second Street
ทำอะไรครับเนี่ย
ลองหา นี่เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นจุด selling counter ก็เป็นจุดรับซื้อ
ครับ
ของแล้วกันเขาบอกว่าข้าแรกให้เอาบัตรประชาชนมาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าให้อะไรเนี่ย three thing about your to start ก็เหมือนแบบ
อ่า
ให้
เขียนชื่อเขียนวันเกิดกรอกนู่นตอบกรอกแค่สามอย่างใช่ไหมอ่า
มี กอ อะไรอย่างนั้นก่อน ใช่ แล้วก็ขายได้เลย
ขายได้เลย
แล้วก็รับตังค์
อืม
กลับบ้านเป็นเงินสด
เขาบอกว่าคนที่ตีราคาเนี่ย เป็นทีมงานมาจากญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ โดยตรงเลยเขาจะรู้สินค้ารู้อะไรดี
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ได้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าของเราจะขายได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นของปลอม
ครับ ลุงเอา บัตติ้งเอฟมาเมื่อกี้ เบฟมาเมื่อกี้โอเค
เราก็ไม่รู้
อ่าญี่ปุ่นเลยนะ นี่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
นี่ได้มาจากไหนครับเนี่ย คุณได้มาจากที่ใดครับ
ญี่ปุ่น
ได้มาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเลย
สุดท้ายแล้วลุงเด่นก็ไม่ได้ขายนะครับ เพราะเรามากันช้าไป อย่างเช่น ถ้าคนนำมาขายตอนเช้า จะได้รับเงินและตีราคาเสร็จในตอนเย็น ถ้าคนมารับคิวในช่วงบ่ายและเย็นในการตีราคา ก็จะได้รับเงินและการตีราคาในวันถัดไปนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีเวลานะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอามาขายวันหลังดีกว่า อ่ะโซนแรกที่เราเลี้ยวขวามา
อ่านี่เรามาเดินงานซอยแรก
อ่าดู ดูดู
เป็นของอะไรแบรนด์เนม
แบรนด์เนมหลุยส์วิตตองนะครับเนี่ยรุ่นนี้สี่หมื่นสองนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอ่า
ดูนะผมว่า
นี่ถ่ายให้แม่บ้านดู นี่นี่อ่ะ รุ่นนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นี้อาจจะรุ่นเก่าหน่อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
รู้จักรุ่นไหม
พอพอรู้นะ แต่ว่า
ที่รู้นี่เพราะว่าซื้อให้ ซื้อให้แม่บ้าน
ไม่ไม่ใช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 ่
เอ้ย ไปแล้วอึดอัดแล้วหนีดีกว่า
แม่บ้านมีแม่บ้านมีดูดูดู
หนีเราไม่ลุงมันซื้อให้ไม่อะไร
อ่า gucci หมื่นห้าครับ นี่ดูกระเป๋าตังค์
นี่ Chanel Chanel
อ่า ไหนดูชาแนลที่ไล่ราคาสิ
นี่อันนี้จะเป็น
อ่ะนี่เลย หนึ่งแสนบาทถ้วน
ตัว
tote bag
คลาสสิก
อ่า handbag สี่หมื่นอันนี้กี่บาทครับ
นี่เก้าหมื่น้บาท
โอ เก้าหมื่น
แพงมากนะเนี่ยลูก
แปดหมื่นดู
อันนี้หนึ่งแสน
นี่หนึ่งแสนหนึ่งแสน
โอ้อันนี้หนักอันนี้สองแสน
<laughs> อันนี้สองแสนครับ
แต่สีไม่ fade มุมไม่เป็นรอยเห็นเขาต้องดูอะไรกันนะ
อ่าก็คือสภาพดีมากเลยเนาะอ่ะดูนี่ลุงไนกี้ Dunk Nike Air Jordan ดูดิดูดิดูดิ
นี่นี่นี่ใครชอบสายไนกี้
ไหน
แล้วลุงบอกว่ามันจะมีสติ๊กเกอร์ใช่
เท่าไหร่นี่ Air Jordan เท่าไหร่สามพันอันนี้มาจากญี่ปุ่นนี่
ไหม เฮ้ยสามพัน
tag ดำนี่ใช่ไหมใช่
ไม่แต่ ดำแล้วมันมีเขียว แล้วมันมีเหลือง
เนี่ยเนี่ยไอ้ป้ายเนี่ยดำๆอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะน่าจะใช่นะ
อ๋อถ้าไอ้แท็กดำๆอย่างเงี้ยแปลว่ามาจากญี่ปุ่น
ไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่นะ
ต้องหาความรู้ใช่ไหม
ต้องหาความรู้
นี่เทเชอร์เทเชอร์
กี่บาทกี่บาท
เฮ้ยพันสอง
พันสองโอ้จะเชื่อไฟ ลายคลาสสิกเลยไหม
ได้อยู่นะ
อ่า
เฮ้ยอันนี้รองเท้าดำเนี่ย อดัม
Air Jordan ใช่ไหม
ใช่ป่ะ ป๊าป๊าดูดิซื้อคู่กับลูกสามพันห้า
เท่าไหร่ ไซส์อะไรครับ สองพันห้าโอ้ เฮ้ย สวยนะ แบรนด์อะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่รู้จักอ่ะอย่าว่านะ
Red Wing
Paramount Quality อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Paramount Quality เฮ้ย แต่แบบเท่ดีนะ เท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ย
เท่าไหร่
สองพันแสดงว่ามันเป็นแบรนด์เขาแหละผมว่า
เป็นคล้ายๆแบบเป็นแบบ ปะปะแบบนี่เนาะ
Indigo
เออ
ใช่ไหม
เท่ดีนะ
โอ้ยเนี่ยอันเนี้ยใหม่เลย Off-White ลุง
Off-White เท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ยลุงใส่ได้นะเนี่ยหกพัน
หกพันนะ
ใครใส่ Off-White
เกงยีน Off-White ครับ
เออไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่ค่อย
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนี้ย
เราไม่ได้ตามด้วยเลยเนาะ
เออแต่เราไม่ใช่สาย
เออ
Off-White
ที่กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์โอ้ย
ลุงนี่ ผู้ชายผู้ชายหน่อย
มีกระเป๋าตังค์ไฟจากกระเป๋าตังค์โคลัมเบียด้วย
เฮ้ยพันสองก็ไม่แพงวะลุง
อืม
อันนี้ก็คือไฟถากแต่มันเป็นโคลัมเบียปะ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่มั้ย
มันเป็นสกรีนโคลัมเบียใช่ปะ
ใช่แต่มันเป็นแบบเหมือนผ้าใบเลยนะ
หรือว่าไม่ใช่หรือเป็นของโคลัมเบียเลย
ไม่แน่ใจนะเออ
แต่ภาพมันดูใกล้กัน อ่ะไปต่อ นี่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 เอ้ยรองเท้านี้ก็ได้นะ
บูท Red Wing เท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันลุง
เจ็ดพันนี่ Red Wing เหมือนกัน
นี่ Red Wing เนี่ยรุ่นนี้ยอดฮิต
ครับ
ช่วงสมัยเรียนที่เป้ใส่ไง
อืม
หกพัน
ไปไฮล็อก
เป้ซะเลย
<laughs> Red Wing เหรอ
Red Wing แต่ผมมาจำรหัสไม่ได้ไปแล้วนะ
ผมชอบเนี่ยเฮ้ย โอ้ยสองพันเฮ้ยสวยอ่ะ
ลอนดอนบาวนะลุง
อ๋อ
เออของดีอยู่นะ
โอ้ย
ตัวนี้สวยลุง
เฮ้ย
ดูเหมาะกับลุง
ไหน
นี่ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ผมว่าเหมาะกับลุงจริง
เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว
ผมดูเนี่ยไม่พลาดหรอก
โพสอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิดูสิ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
ดูสิ
ดูราคาไว้ก่อน
ดูราคาก่อน หกพัน
หกพัน
เฮ้ย แต่สวย ผ้าวูไหมลุงเด่น
วูบูเลยบูเลย
นี่ผ้าวูเลย
มันอากาศหนาวแหละ
วู สีเขียวเลย เฮ้ย คุมโทนดีอ่ะ
เฮ้ย แต่ผมว่ามันเหมาะกับลุงว่ะ
เฮ้ยเท่เท่ เฮ้ย เท่เท่
แต่ราคามันแอบสูงนิด ถ้าสักสองพันห้า
ใช่ใช่
น่าสน
ไหนอ่ะไหน ลุงถือแล้วมาเทียบตัวผมสิ
อ่าลุงต้องลองใส่ที นี
โอ่
เป็นไงบ้างครับ
้
นี่
นี่ สวยนะ
สวย สวยเลยอ่ะ
สวยเลยอ่ะ
และสภาพดูดีๆนะ
ของอะไรอ่ะ Made in ยู เอส เอ นะ
เฮ้ย
หรือของ Vintage
ใคร
Made in ยู เอส เอนะ
อาจจะไม่ ไม่ ไม่วินเทจ แต่เป็น
Post โอแอล
เป็น made in ยู เอส เอ ก็
เออก็คุณภาพอืม
ราคามันก็จะประมาณนี้แหละ เฮ้ย ตัวนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยแขนเป็นหนังอ่ะ เฮ้ย แปลกดีฮะ
มีความแปลกๆใหม่ๆ เฮ้ยราคาได้
เฮ้ยพันห้าโอ้
ราคาได้ อย่างนี้ได้
อารา มอส คืออะไรไม่รู้
ไม่รู้ใครรู้บอกที
เฮ้ยแต่ดี ไม่รู้บอกที
แต่มีช่วงหนึ่งคนจะฮิตไอ้เสื้อเสือ
วิช
ได้นะ เสื้อดำนี่ปะบาชอบ
เออ คุมโทนอ่ะ ลุงเจอเสื้อฮาวายไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย สีเสือมันได้ไงเนี่ยโฮโนลูลูก็เป็น
เออ อ่ะ สักตัว สักตัว เท่าไหร่ราคาดูราคา
อ่า สมมุติอย่างเงี้ย มันจะเขียนโฮโนลูลู มันก็จะเหมือนเป็นย่อๆว่าฮาวาย
อา อ่า
มันจะเป็นแบบโฮโนลูลูอะไรสามพัน
เฮ้ยสามพัน เป็นไง ราคาเป็นไง
แพ้
โหดอยู่อะ
ไม่แต่ดูสภาพสภาพเสื้อเสื้อมันดี
ครับ
นี่นี่
นี่นี่นี่เสื้อ X-Men Marvel Comic สองพันบาทครับ
ชาลี อ่าเดี๋ยวเรามา
นี่สายเสื้อวงมือสองนะโรงเรียนนะ ข้างบนนี้นะ
มีด้วย
เอ ซี ดี ซี
ก็มีด้วยเหมือนกัน ราคาเท่าไหร่
นะฮะ พันแปดร้อยบาท
ก็ไม่แพง
X-Men สายคอมิก
นี่ป้ายแอนวิล
นี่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 อ่ะ
X-Men ช่วงนี้กำลังมานะ
กางเกงวินเทจทหารนะ
เออ น่าดูนะ
เดี๋ยวนี้ฮิตนะ เดี๋ยวนี้ใส่สวยนะลุง ลายอะไรนะ ดิจิตอลคาม camouflage
อ่า ต้องเป็นดิจิตอลเลย
อ่า
อันนี้ดูเก่าด้วยว่ะลุง
เฮ้ย
ฮิตเลอร์วะ
เฮ้ย
ฮิตเลอร์วะ เฮ้ยฮิตเลอร์ เออเอ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่
เอ้ย
เฮ้ย มันดูเก่าดูเก่า
เอ้ย เธอทหารเยอรมันวะเนี่ย
เยอรมัน สักพักมีเลือด
ไม่ใช่เยอรมันนะ เยอรมัน เยอรมัน เฮ้ย
สักพักมีเลือด
วินเทจ แจ็คเก็ตบูพันห้าเอ้ย
เฮ้ยแสดงว่าวินเทจจริง
เฮ้ย
มันถึงไม่มียี่ห้อยี่ห้อหุยลุงลองถือดิ
ไหน
โคตรหนัก
ไหน
หนักว่ะ
โอ้
นายพล นี่
นี่เท่อะอันนี้นี่โซน โซนเสื้อยืดก็จะแบ่งเป็นสีเลยนะดู
เสื้อยืด เฮ้ยผมว่าก็น่าน่าสนใจนะ
สวยมากเลยนะ น่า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 สนใจน่าสนใจ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึง
เดี๋ยวเรามาซ้ำกัน
ครับ
ตอนนี้เราจะพาให้ไปครบทั่วๆ
ใช่ใช่ใช่ดูสิ
ก็คือ เนี่ยมันก็แบ่งเป็นโซนๆเป็นสี เป็นสีแล้วกัน
ครับ
แบ่งเป็นสี สีดำมั่งสีอะไรมั่ง
นี่นี่นี่เป็นสีอ่าอ่าอ่านี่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 เป็นหมวก หมวกกับสี หมวกวิ่งนะ
หมวกวิ่ง เนี่ยหมวกวิ่ง
โฮก้าใช่
มันจะเอาไว้วิ่งใส่วิ่งได้เนี่ยมันระบายลมดี
อืม
เออ น่าสนใจ น่ารัก น่ารัก ไปต่อ
อันนี้ก็เป็นโปโลเนาะ แยกสี อันนี้เป็นโซนเสื้อยืดครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวไว้มา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไว้มาเลย เดี๋ยวรอถ่ายเสร็จก่อน เดี๋ยวเรามาลื้อกัน
โอ้
มีกระโปรงกระเป๋า
สุรกระเป๋า
เยอะ เยอะจัดต้องสุระ
<laughs> สุระ
อันนี้ก็
อ่า ล็อกแรก อ่า พา พาคุณผู้ชมมาดู เดี๋ยวเราค่อยคุยอีกทีนึง
โอ้โห อ่ะผมผมกล้าพูดเลย ลุงซีมีแน่
<laughs>
พี่แนท ลุงซีก็ใส่วากเมื่อกี้ก็ใส่วาก
อ่าเท่าไหร่ สองร้อย อืม สดใสมาก
เออแน่เหมาะกับผม เฮ้ยสามร้อยไงเหมาะกับผมละ
เอาละ เอาละอ่ะสามร้อยครับตัวนี้เอาละ
เอาละ แต่ใส่ไม่ได้ไซส์ M
ใส่ได้ไหม ใส่เอ็ม
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่น่า
อันนี้ไม่ได้
เฮ้ยลดความอ้วนแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่แต่ยังไม่ได้หรอกสัก L แล้วค่ะมีรองเท้าสตั๊ดนี่ใครกำลังหารองเท้าสตั๊ด
เย้
ดูได้นี่
นี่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 เท้าสตั๊ดก็มี
โอ้ทีเคนี่ชื่อผมพอดีเลยเอาไม่ใช่ชื่อใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่ มั่วแล้ว
ทาเคชิอ่ะถ้าผมเดาอ่ะ
อ่าอ่า
มาจากญี่ปุ่นแล้วกันหกร้อยบาท
เออเท่าไหร่หกร้อยบาท
ไอ้นี่มัน
อันนี้คืออะไร ร้อยปุ่มฟุตซอล
ลุงจำได้ป่ะสัญลักษณ์นี้เบอร์สิบ
อ่า
ไอ้โรนัลดินโญ่
อาโรนินโญ่นะ
เบอร์สิบเลยสัญลักษณ์นี้
ครับ
ใช่ป่ะไม่รู้ผมก็เดา
เดา
แต่คิดว่าใช่คิดว่าใช่
เนี่ยสตั๊ดหญ้าเทียมอ่ะฟุตซอลด้วยนะฮะ
อันนี้ฟุตซอล
ฟุตซอลเลย
นี่นี่โคป้า
นี่กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าทีมทีมลุงเชียร์
ไอ้ อย่าเพิ่งไปพูดสิช่วงนี้ตำแหน่งไม่ค่อยดี
<laughs> เออ
นี่ โคป้าไปซ่อมพื้นหน่อย
อ่า
ได้นะ แต่โคม่า
ไซส์ใหญ่นะ เฮ้ยแต่ก่อนฮิตนะแต่ก่อนฮิตนะ
โคป้ามันหนังแท้นะ ไม่มันได้หนังวัวแท้นะ
อืมอืมหนังสมัยก่อนคุณภาพดีด้วย
เออแล้วมันทนเนี่ยดูดิไม่แตกไม่ขาดนะ
อืมอืม อืมอืม
มีเสื้อบอลหน่อย
อ่า
นี่นี่ตะกี้อ่ะเห็นพี่เขาหยิบขึ้นมาแวบนี่ ใครหาเสื้อบอลใส่ช่วงนี้นี่อ่ะสมมติ
นี่
เมืองทอง
ใช่
ยุคแรก นี่ว่ากันไป
เมืองทองยูไนเต็ด
นี่ หรือว่ามีนี่เห็นพี่เขาแหวกแหวกเราขอยืมหน่อยนะครับพี่ นี่ เป็นทีมจากประเทศญี่ปุ่น
ชิมิสึเอสเพาส์
นี่
จาก
กุริโกะ
ชิซูโอกะใช่ไหมอ่านี่
เฮ้ยสภาพดีนะ ชิโทกะนี่
โอ้ผมชอบดูเจลีกนะ สมัยก่อนตอน
นักโกะอยู่
ตอนเจ็ดโมง อืม
เฮ้ย อันนี้ได้ละนะ
เอ้า เบอร์เก้าญี่ปุ่นครับ
เฮ้ย เบอร์เก้าด้วย
แต่ข้างหลังข้างหลังชื่ออะไร ข้างหลังชื่ออะไร ทาคาฮาระ
มันก็คงดังอ่ะ เบอร์เก้ามันอ่ะหรือว่ามันคือเด็ก
คงดังคงดังคงดัง ไม่รู้ เฮ้ยเจ๋งนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
official นะ
อ่า
official แปลว่า
official แปลว่า
น่าจะแท้แหละ
อ่า ใช่เจ็ดร้อยเองบาดำได้ไหมลูก
เพราะถ้านั้นมันจะสกรีนไอ้พวกนี้ไม่ได้
ใส่ซ้อมบอลเลยนี่ดูกันหมวก
เฮ้ย หมวกหมวกเยอะมาก
เต็ม เยอะแยะมากมาย
ใครเล่นหมวกนี่มาดูได้นะ ราคามันไม่แพงนะจริงๆผมว่าแค่สามร้อยไนกี้
อะไรนะสามร้อย
ไนกี้ตีนเป็ด ไม่รู้อะไร
อ๋อไม่คู่สีนี้เท่ดีเนาะ
คงเป็นคาว
อืมอืมอืม
แล้วมันไม่ใช่ผ้านะ มันเป็นเหมือนแบบกำมะหยี่
ครับ
ผมว่าโอเคเจ๋ง
เอาไปต่อ
ไปต่อ
อ่า เกงสแล็กกับรองเท้าหนัง
เดี๋ยวลองหา feel แบบคุณลุงคุณลุง
อันนี้เท่าไหร่ครับ สี่พัน บาท อืม นี่รองเท้าหนัง
มันน่าจะมียี่ห้อ Alden ผมเห็นญี่ปุ่นมันจะใส่ Alden แต่ Alden จะราคาสูงนิดนึง
Alden อ่า ราคาสูง ราคาสูง ถ้าเจอ Alden ราคาหลุดๆมานี่สอยเลยนะ
ถอยเลย
เออ เป็นโซนกางเกงครับ กางเกงเขายังแยกเป็นสีครับ เป็นเฉดสี
อ่าไปต่อ
อ่า นี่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 
เดี๋ยวเราค่อยเข้าเข้ามาคุยเราให้ให้ดูก่อน
นี่ก็เป็น อ่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นของผู้ชาย
คร่าวๆ
ฝั่งซ้ายเป็นของกระโปรงผู้หญิงนะดูไล่เฉด
อ่าประมาณ
รองเท้าก็ของผู้ชายผู้หญิงรวมกัน อ่ะ นี่
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
อ่า นี่ครับ ดูครับ นี่ อันนี้โซนสปอร์ต โซนกระเป๋า
บางทีก็เก่าเขาใหม่เรา
ใช่
ไม่เป็นไรเราก็ว่าไปอันนี้น่าจะเป็นของ Lady
อ่ะนี่พามาโซนสาวๆอ๋อเป็น
Woman นี่เอ้ยเขาฮิตกันนะมีช่วงนึงฮิตมากเลยรองเท้าแตะ
อ่า ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อบนห้างเนี่ย
เราก็ใส่ช้างดาว
ห้าร้อยบาท
เฮ้ยห้าร้อยก็โอเค
ครับ นี่ดูดู
แต่นี่เอาเอาเนี่ยใครอยากได้ถูกๆมีสองร้อยมีนะ
ให้ดูภาพรวม สองร้อย อ่า
ยี่ห้อสนุกอ่าถูก
<laughs>
ขำกันใหญ่สนุก
นี่ short skirt อ่า กระโปรงสั้น
อ่ะนะมาเร็ว
นะครับ อันนี้ก็เป็นเกงขายาว ไล่เฉดสีอีกแล้วของผู้หญิง
อย่าดีดงอะดีนะ
ล้วนๆ
กางเกงออกกำลังกาย
ครับ
มี
ก็เป็นโซนของผู้หญิงนะครับ เอาไป
เยอะอยู่นะเฮ้ย
จบโฉบจบโฉบ ไอ้ลุงลุงกระเป๋าชัมส์นี่ นี่ นี่
เฮ้ยกระเป๋าช้าง
นี่
ไม่ใช่
เจ็ดร้อยบาท โอ้ยเท่นะ
แชมป์ เป็นแบรนด์เขาเรียกว่าอะไร
แบรนด์แคมปิ้ง
แคมปิ้ง
อ่า นี่นี่อีกแล้ว ชัมส์แล้ว
แต่ไอ้ตรงเนี้ยเราจะไปติดกับอะไรแกนหรือเปล่าใช่ไหมลุง
ญี่ปุ่นฮิตนะญี่ปุ่น อ่าใช่
ตรงเนี้ยกระเป๋านักเรียนเมื่อก่อนจะเป็น
หกร้อยบาท
เฮ้ยได้นะ
หุยหุยได้หุยได้ นี่เท่าไหร่
อันนี้พันสองแพงหน่อย
อ่า ส่งส่งเอาดอ
บีม ไม่ใช่แต่ของบีม
ใช่ปะเนี่ย
บีม
เท่าไหร่
นี่ไงเป็นโตเกียวนี่เป็นแท็กอันนี้เอาให้แม่ดู
พันสอง
แน่นอน
ว้าว
แต่อันนี้
กระเป๋าครับ ด้านซ้ายเป็นรองเท้าแบบรองเท้าลุยหิมะด้วยรองเท้าหนัง นี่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 ภรรยาผมชอบมากพวกลูเฟอร์อ่าพวกทรงลูเฟอร์ส้นหนาๆหน่อย
หนาๆหน่อย โลเฟอร์หรูๆเรียบ
นี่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 ให้ดูราคาเผื่อโหห้าร้อย
ๆเฮ้ยซื้อได้นะ
แหม
มันแล้วมันใส่ยี่ห้อนะลุง
น่าจัดมาก ฮะ
เนี่ยมันใส่ยังไงให้พื้นมันไม่ไม่เป็นรอย
ไม่เป็นรอยเลย เจ๋งมาก
ผมใส่นี่แป๊บเดียวดำแล้วนะแล้วเป็นหนังกลับนะพวกนี้นะเก้าร้อยบาท
เออเออ เก้าร้อยบาท
ใครสนใจอยู่ก็ลองมาดู
นี่นี่ตัวนี้เป็นโซน
เพราะว่า
Adidas ลายเส้นสามแถบจากเพื่อนสุดเท่
อืม
จากจากไม้ Adidas สู่ชาวโลก อ่า
เออเออเออ
นี่นี่เขามีคอนเซปต์นะ นี่ Adidas หมดเลยนี่
ก็คือแบ่ง
Under Armour Puma
แบ่งปันกันไป
แบ่ง branding ชัดเจนครับ สำหรับคนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น fanboy ของยี่ห้อนั้นก็จะได้เลือกถูกใช่ไหม
อ่า มันจะเลือกง่ายขึ้น
ใช่ครับเนี่ยโซนของผู้หญิงก็ลองดูครับ เยอะแยะ ถ้าวิ่งผู้หญิงใช่ไหม
ไม่แล้วรองเท้าวิ่งมัน
นี่ซาวโคนี่
เออ
ซาวโคนี่หุย
สภาพโอเคนะ
ห้าร้อยบาทหุย
ไม่แล้วสั่งคนนี้สามสี่พันนะ
สามสี่พันสามสี่พัน
มือสองก็ต้องพันกว่า
รองเท้ายิ่งวิ่งผู้หญิงเต็มเลย มาดูได้ครับมาดูได้ครับคนเท้าเล็กๆเนาะลุงนะ
อืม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  ใครสนใจนิวบาลง New Balance ยังมีนะ
นิวบอลลงคืออะไรครับ
นิวบาลงเป็นคำพูด นี่ F F F นี่ F เออ
เอฟเอฟนี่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 
เฮ้ยใส่เท้าได้นะ
อ่า เป็นทรง
วัด วัดแบบโบราณ
slip-on <laughs> ใช่เหรอ
เออเขาบอกตรงนี้มันจะเท่าเท้า
แล้วผมไม่รู้นะเนี่ย เอาเหรอ เออเออเออ
เฮ้ย ได้อยู่ดูราคา
ถ้าเท้าผมเล็กผมแขนแขนผมจะสั้นตามไหม
ภาษา
<laughs>
เฮ้ยเก้าร้อย
ฮะ
F เก้าร้อยนะ
อ่า
เท้า
อ่า Jack Purcell
นี่ ใช่เป็น originator นะ
แต่เป็น อะไรเอ่ยสองพันบาท เป็นลาย
แต่เป็น
camo ของอะไรเบฟปะ
อันเนี้ยลาย camo
อ่า
ถ้าเราไม่จ่ายตังค์ก็เป็นลายขโมย
ขโมยแม่
เฮ้ย
ดูพูม่าครับรุ่นนี้ นี่ สองพันห้าร้อยบาท สวยนะ ก็ โซนของผู้หญิงเยอะมากครับดูข้างหลังนี่
อยู่กันไหม
ข้างหลังนี่ทั้งนั้นเลยครับโซนผู้หญิงโซนผู้หญิงเยอะน้องลุงเนาะ
นี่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 อันเนี้ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ญี่ปุ่นเองราคาแพงมาก
มาริเมโกะ X Uniqlo ป่ะนี่ใช่ไหมมันเป็น Uniqlo X
ใช่แต่อันนี้พอมัน
มาริเมโกะ
X Uniqlo มันก็จะ soft ลงหน่อย
เบาลงหน่อยอ่า
นี่แกดูราคา
ราคา
หนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อยบาทครับมาริเมโกะ X Uniqlo
ไม่แล้วมันจะเป็น หาซื้อไม่ได้แล้วด้วย มันจะ X กันแล้วหมดเร็ว
อ่า
นี่เขาก็ว่ากันว่าไง
เขาเรียกมันจะมาเป็นพักๆมันก็จะหมดไปมันก็จะออกเป็นรุ่นใหม่มาแทน
แล้วมันก็จะหมด ใช่ใช่ใช่ โอเค
อันนี้คือผู้หญิงนะเนี่ยยาวทั้งแถบเลยนู่นเลย
และดูเป็นมินิมอลมากดูเขาจัดสี
อ่าสไตล์ญี่ปุ่นนะสไตล์ญี่ปุ่นนะ
เขาจัดสีไว้ได้ดี
นี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นลายดอกใช่ไหม
นี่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 อันเนี้ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบนะ เวลาใส่เสื้อลายๆอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
ผมจะชอบยี่ห้อเซนต์เจม
เซนเซนเจมอืม
มันเป็นของฝรั่งเศส
ครับ
นี่มันจะเป็น Made in France
นี่
ซึ่งดูราคาห้าร้อยเอง
ห้าร้อย
และดูสภาพ
คือผมว่าลายแบบเนี้ยญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขาก็ชอบนะ
สภาพมันดี
อ่าอ่า
เฮ้ย น่าสนใจ
ครับ
คือ อ่ะ พอเป็นเซนต์เจมใช่ป่ะ
อือฮึ
ขายในเน็ตอ่ะ ต่ำๆก็ต้องมีละห้าร้อยเหมือนกันเนี้ยแต่อันเนี้ยอ่ะ
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยเป็นลายที่ผมชอบ
อ่าใส่ง่ายอันนี้ของผู้หญิงนี่ของผู้หญิงอ่าพันสองอ่าดูไว้
แต่ราคามันก็จะสูงนิดนึงพันสอง ใช่
อ่าเฮ้ยลุง ลงสาย กระเป๋าไฟถากก็มีนะ
เหรอ
นี่อ่ะนี่ดู
อืมนี่นี่ผมได้มาตัวหนึ่ง
อันนี้ดูอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
สีน่ารัก
อันนี้ของอ่ะ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ราคาเก้าร้อยบาท
เฮ้ยเก้าร้อยบาทเอาแล้ว
พอพอจับต้องได้
จับต้องได้
อ่า ถือไว้ก่อนหนึ่งตัว
อ่าข้างล่างก็จะเป็น โซนแบบเสื้อนะข้างบนเป็น iMac
แล้วก็นี่มีตัวอะไรโผล่มาตัวหนึ่ง
อ้าว ดูดูคู่นี้คู่นี้สีทอง
เฮ้ย
iMac วันหรือเปล่า
เฮ้ย ได้นะวัน
สามพัน บาทใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยวันหมด อ่ะนี่เป็น iMac
เวเปอร์ป่ะ
น่าจะใช่ สองพัน บาทหุยราคาดี โอ้สีดำล้วนคู่นี้คู่นี้คู่นี้ แท็กดำด้วยครับ สองพัน บาทอ่า
แต่ลุงได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไซส์ใครมาจัดได้เลยนี่นี่นี่ เฮ้ยคู่นี้พันสองนู่
เฮ้ย ได้นะ
ได้นะนี่นี่ รุ่นที่ผมใช้ไปทำงาน แปดพัน
อ่า แพงไหมแพงไหมลุง
แปดพัน บาทไฟทาก
แล้วของลุงได้มาเท่าไหร่
ผมได้มาถูกนะผมได้ที่ยุโรปอ่ะอันนี้ สี่พันห้าร้อย ครับ
ถูกกว่านี้ไหม
ถูกกว่านี้ถูกกว่านี้
อ่าทางนั้นก็ถือว่าอันนี้ก็ยังมีถูกมีแพง
ใช่แต่ว่าสภาพแบบก็คือแบบใหม่เลยแหละ
และแต่ไฟแท็กอะผมเล่นไม่เป็นเขาบอกว่าสีด้วยใช่ไหม
ใหม่กิฟ ใช่ใช่สี
บางทีมันอยู่ที่สีอยู่ที่อะไรด้วย
สีดำล้วนก็จะแพงหน่อยประมาณนี้
สีดำขาวล้วนอะไรเงี้ยแพงใช่ปะ
ใช่ครับ ไปเดี๋ยวไปดูต่อ
อะไรมาครับลุง
ซื้อเสื้อคอเต่า
นี่
คอปีนไปใส่ข้างใน
อ่า
มีแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่น
หนาวหนาว
หนาว
แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นไง
เดี๋ยว ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นั่นหนีไว้ก่อน
อุ้ยตัวนี้อย่างเท่
อันนี้ ซาร่า สองพันลองดูก่อนได้เปล่า
มาลากุเลน
ไม่ใช่นะมันดาฟังเก่าใช่ฮึบ
อ๋อ เฮ้ยได้
ได้ปะสั้นไปนิดอ่ะ
ได้นะ เฮ้ยเสื้อเออกำลังจะบอกว่าเสื้อยีนน่ะมันชอบใส่กันสั้น
มันต้องใส่สั้นๆ แต่แขนอะพอดี
ๆน่ะเห็นปะล่ะแสดงว่าตัวมันทำมาพอดี เพราะปกติลุงอะแขนยาวด้วยซ้ำ
อืม อืม โอ้
เป็นไงชอบไหมชอบไหม
ดีไหมดีไหม
เฮ้ยแต่มันใหม่นะเดี๋ยวดูตำหนิก่อนซื้ออีกทีว่ามันมีตำนงตำหนิปะ
เออ โอเคเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
มา
โอเคครับอันนี้ผมพามาดูโซน New Balance นะครับเก้าศูนย์หกศูนย์ครับ หกพัน บาทอันนี้รุ่นอะไรเอ่ย อันนี้ห้าสามศูนย์ครับ สีเทาดูราคาสิ สามพัน บาทอ๋อราคาดีเลย อ่ะอันนี้ห้าสามศูนย์เช่นกัน ครับโซน New Balance นี่ประมาณนี้ นี่ อันนี้แปดหกศูนย์ วี สอง ครับ ห้าพัน บาท โหสภาพ ใหม่กริป อืม มีอีกฝั่งนี้มีอีก อันนี้หนึ่งเก้าศูนย์หกอ่า รุ่นนี้ผมมีสามพัน สภาพก็จะ ดำๆนิดนึง แต่ว่ายังดีอยู่ครับ ใส่ได้เลย เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วได้หมวกมาหนึ่งใบ
นี่ Second Street
น่ารักดี
ได้เสื้อหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าจะมาไอ้นี่อีกทีนึงก็คือ ต้องมาดูกับแม่บ้านอะผมอะ
อ่าแล้วมันจะเลือกง่ายใช่ไหมเขาจะช่วยเลือกใช่ไหม
มาดูกับภรรยาใช่ แล้วไม่ต้องไม่ ไม่ต้องถ่ายคลิป <laughs> ต้องมาตั้งใจดูอะถ้ามาถ่ายคลิปอันนี้คือพาเพื่อนๆมาดู
อ่าอ่าอ่า ไม่ แล้วก็รู้สึกว่าของดีอะมีนะ
อืม ครับ
ของหลุดหลุดมันก็มีแต่มันจะติดตรงที่ว่าบางอันอะราคามันสูงไปนิด
ใช่ ใช่ แต่ว่าบางอันที่ underrate อะแบบต่ำก็มี
มี
ถ้าเราดูเป็นอะมี
ตะเกียบมีดิกกี้แต่แบบคอมันจะขาดแล้วเขาจะเอาไว้อีกโซนหนึ่ง
อืม อ่า
ตัวสามร้อย
อ่า เห็นไหม
แต่ผมว่าใหญ่ไปนิดนึง
อ่า
มันเป็น X X L
อืม
ก็เลยแบบโอ้ยใหญ่ไปนิดนึงแต่เป็นไงรวมๆก็สนุกดีนะ
ดีสนุกสนุก
เอ้ยแล้วผมก็ว่ามันก็หลากหลาย
ใช่
เลือกง่ายแอร์เย็น
ใช่
ก็ถ้าไปที่อื่นอาจจะถูกกว่านี้หน่อยแต่แอร์ร้อนแล้วก็
ใช่ อันนี้มันคัดมาแล้วอ่ะ
มันมันคัดมาแล้วอย่างลุงว่า
อืมอืม วันนี้
ก็จบเพียงเท่านี้
ครับ
ก็คลิปหน้าเราจะมีอะไรก็ฝากติดตามช่อง ACTZEDEN เราด้วยนะครับ
ครับ
ฝาก YouTube ไลค์แชร์ TikTok
ครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเพจเรากำลังไปเรื่อยๆอยากให้ทำอะไรอยากไปที่ไหนก็บอกกันได้นะ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย อ่า